เฮ้ยแล้วนี่เธอทำไมไม่พกกระเป๋าตังค์มาใช้ซองถุงใหญ่แบบนี้ได้ยังไง
เอ้ยกระเป๋าตังค์เพิ่ม
แล้วถ้าเงินมันหายล่ะ
ไม่เป็นไร
แต่งตัวก็ดีดูกระเป๋าตังค์มันดิมันเหมาะสมไหม
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วค่ะเจ้าโปรดเจ้าประจำ
อยากได้อะไรเปรี้ยวๆพี่มีไหมท้องแน่นมากท้องอืดมากเลยช่วงนี้เอามะม่วงดองดีกว่า
น้องพลอยเอาองุ่นดองปื้มเอากระท้อนค่ะน้ำเอาอะไรกระท้อนเหรอเอากระท้อนค่ะเดี๋ยววันนี้ปื้มจะเลี้ยงน้องๆในเต็นท์ค่ะ
มึงอะไรกันเนี่ยจะมาชวนทีมงานฉันกินมะม่วงดองด้วยเหรอ
ไม่ปื้ม ไม่ได้ชวนปื้มกินกระท้อน
แต่ผมได้กินมะม่วงดอง
นี่กินมะม่วงดอง
น้องกินมะม่วงดอง
ใช่ช่วงนี้มันรู้สึกเหมือนแน่นท้อง
แล้วกินพวกนี้มันจะช่วยให้ระบายได้เหรอ
คล้ายๆว่าท้องอืด ก็ไม่รู้ว่าช่วยเปล่าพี่เอาให้มันระบายออกไปก่อน
พี่แล้วทำไมไม่กินวูม่าล่ะ
กูมาอะไรของเธอ
ก็กล่องสีชมพูไง
ที่เธอกินน่ะเหรอ
ใช่
อุ้ยมันผู้ชายกินได้เหรอ
กินได้ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะ
ในรถพี่ก็มีเดี๋ยวพี่เอาให้ค่ะ
พี่แมนน่ากินเหรออ๋อผู้ชายกินได้เหรอ
ผู้ชายกินได้ผู้ชายกินได้ใช่มันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายระบบย่อยด้วย
เลย จริงป่ะ ก็ดีเลยดิ
เอาไปลองหน่อย
เอาแบบ 4-5 วันกว่าจะขับถ่ายทีนึง
ไม่เอา
4-5 วันขับถ่ายไม่ไหวนะเอาไปลอง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มันกินยังไงพี่
น้องเทกรอกปากไปเลยมันละลายในปาก
จริงเหรอไม่ต้องผสมน้ำเลยเหรอ
ไม่ต้องกรอกปากแล้วก็ดื่มน้ำตามตัวนี้มันช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ค่ะอันนี้มันช่วยให้เราแบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็แบบสิวผื่นๆที่อยู่ตรงหน้ามันจะลดลงค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นผู้หญิงอ่ะพวกแบบกลิ่นอาบกลิ่นคาวปลาจะลดลงตกขาวลดลงดีมาก
กินน้ำตามนิดเดียวก็ได้
เหมือนโยเกิร์ตเลยอ่ะ
ใช่เหมือนแบบนั้น
คล้ายๆโยเกิร์ตเลยอ่ะผู้ชายกินได้รสชาติกินง่ายมากเลยนะแพงไหมพี่ปื้มแบบเนี้ย
กล่องไป20 ซอง
อุ้ยคุ้มนะตกแค่ซองละ10 บาทเองเหมือนซื้อพวกนี้กินเลย
ใช่
เฮ้ยแล้วนี่เธอทำไมไม่พกกระเป๋าตังค์มาใช้ซองถุงใหญ่แบบนี้ได้ยังไง
เอ้ยกระเป๋าตังค์เพิ่ม
แล้วถ้าเงินมันหายล่ะ
ไม่เป็นไร
แต่งตัวก็ดีดูกระเป๋าตังค์มันดิมันเหมาะสมไหมฮะซีอปื้มแล้วนี่เธอเลี้ยงน้องหมดเลยเนี่ย
ใช่
ตัวเองกินของหมักของดองยังไปพาแก๊งพนักงานของฉันกินของหมักของดองไปด้วย
ก็น้องเขาอยากกินค่ะปื้มไม่ได้บอกให้เขากินแต่ว่าปื้มก็มีตัวช่วยอันนี้แล้วไงเนี่ยพอให้น้องกินแล้วก็ให้น้องไปด้วยเลยให้วูม่าน้องไปด้วยเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ